สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เข้าอีกแล้วครับ เข้าอีกแล้วกับปฏิทินหลวงปู่สวง 46 กันตรงๆ กันไปเลยนะครับผม ซึ่งปฏิทินหลวงปู่สวงนี้ให้โชคกันต่อเนื่องนะครับผม หลายงวดซ้อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เลยจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาติดตามแนวทางกันต่อนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับผม กับปฏิทินหลวงปู่สวง ให้โชคกันต่อเนื่องนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก่อนที่จะไปรับชมปฏิทินหลวงปู่สวง มาชมสำนักดังกันก่อนนะครับผม กับสำนักแรก แนะทางรวยนะครับผม สำหรับแนะทางรวยนี้นะครับ ให้เลขถือว่าเป็นเลขสูตรก็ได้นะครับผม ให้มามีหลัก 9 หลัก 5 หลัก 0 หลัก 6 และหลัก 7 นะครับผม และก็นะครับสำหรับแนะทางรวยนะครับ ก็ให้นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 850 804 285 และ 402 นะครับผม สำหรับ 3 ตัว และมาชมนะครับ 2 ตัวนะครับ 40 42 60 49 24 และ 02 นะครับผม นี่ก็เป็นชุด 3 ตัวและก็ 2 ตัวจากแนะทางรวยนะครับ และก็นะครับก็อย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ เลขสูตรนะครับ ก็สามารถจับคู่กันได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 2 ตัวหรือว่า 3 ตัวนะครับผม ไปดูกันต่อนะครับผมกับสำนักที่ 2 กับเทพทันใจนะครับผม เทพทันใจให้มานะครับ ให้เด่นมาเลข 6 เลข 2 และเลข 7 นะครับผม 6 2 7 นะครับผม และก็สำหรับ 2 ตัวนะครับที่เทพทันใจจับคู่ให้นะครับ ก็จะมี 28 78 25 75 23 และ 73 นะครับผม นี่ก็นะครับเป็นตัวเลขนะครับที่เทพทันใจนะครับ ท่านจับคู่ให้นะครับผม ไปกันต่อนะครับกับบั้งไฟเงินล้านนะครับผม งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับผม บั้งไฟเงินล้านนะครับ ก็ให้มาเด่น 6 และ 8 นะครับผม 6 8 นะครับ หรือว่านะครับ 2 ตัวอาจจะเป็นถ้าหลัก 6 นะครับ ก็จะให้ 62 60 สำหรับหลัก 8 นี้นะครับ ก็จะให้ 85 และ 83 นะครับผม นี่ก็เป็นนะครับตัวเลขนะครับถือว่า เป็นตัวเลขที่สวยนะครับผมกับสำนักดังนะครับผมจากบั้งไฟเงินล้านนะครับผม ไปชมแนวทางกันต่อเลยนะครับผมกับลูกเทวดานะครับผมลูกเทวดาก็ให้สูตรตารางมานะครับก็จะมีเลข 8 เลข 7 เลข 6 และเลข 9 นี่ก็เป็นเลขสูตรนะครับหรือว่าเลขตารางนะครับผมที่ลูกเทวดาให้มานะครับมี 7มี 8 มี 7 มี 6 และ 9 นะครับผมสำหรับนะครับ ลูกเทวดานะครับจับให้นะครับก็จะมี 58 59 87 86 89 96 97 และ 98 นะครับผมสำหรับตัวที่ลูกเทวดาชอบมากนะครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่ 16 ก็จะมี 58 และ 59 นะครับผม2หางนะครับผมสามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับถือว่าสำหรับคนงบน้อยก็ว่าได้นะครับผม58 และ 59 นะครับผมจากลูกเทวดา ไปกันต่อนะครับผมกับเต็งหนึ่งนะครับผมให้มานะครับผมตัวเด่นนี้ อยู่2หางนะครับก็คือ เด่น 7 และเด่น 6 นะครับผมสำหรับเด่น 7 นะครับผม สำหรับเต็ง1จับคู่ให้ก็จะมี 72 79 และ 75 นะครับผมสำหรับเด่น 6 นี้ ก็มี 69 64 และ 67 นะครับผมหรือว่าอาจจะเอา 76 นะครับตัวเด่นนี้มารวมกันก็ได้นะครับผมสามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับผม มาแล้วนะครับมาแล้วกับปฏิทินหลวงปู่สวงให้โชคนะครับผมสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับผม 2567 นะครับผมซึ่งนะครับตอนนี้นะครับปฏิทินของหลวงปู่สวงนี้ให้โชคกันต่อเนื่องนะครับผม มาหลายงวดซ้อนติดนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้ากันตรงๆกันไปเลยนะครับผมสำหรับ 64 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็เลยนะครับจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาติดตามแนวทางกันต่อ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับผมสำหรับเลขนะครับปฏิทิน หลวงปู่สวงนะครับก็ตามที่มองเห็นนะครับก็อาจจะมีนะครับ เลข 3 เลข 4 เลข 6 นะครับผมสำหรับที่มองเห็นกันเป็นชัดๆนะครับตัวเด่นๆหรือว่าตัวใหญ่ๆนะครับ3 4 6นะครับหรือว่าจะเห็นเป็นเลข9นะครับผมเลข 9 ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเลข 0 ก็ได้นะครับผม3 0 4 6นะครับหรือว่า3 9 4 6นะครับผมหรือว่า ตัวนี้นะครับจะมีแอบแฝงอยู่นะครับก็คือเลข 9 หรือว่าเลข 0 นะครับผมสำหรับนะครับช่างนุ จะจับคู่ให้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง3ตัวหรือว่า2ตัวนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมว่าเห็นตัวไหนเป็นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกช่างนุได้นะครับผมสำหรับนะครับช่างนุจะจับคู่ให้นะครับผม3ตัวนะครับก็จะมี เลขสำหรับ3ตัวนะครับก็จะเป็น346 394 304และ046นะครับผม สำหรับ2ตัวนะครับผมก็อาจจะมีนะครับ39 30 34 36 04 06 94และ96นะครับผมแล้วก็46นะครับผมสำหรับนะครับก็หาเลข6กับเลข9นะครับเผื่อ ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ เป็นเลข6กับเลข9นี้ก็ตัวเดียวกันนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับ จะได้พานะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชม สูตรโบราณนะครับผม จะได้เอามาเทียบนะครับกับปฏิทินของหลวงปู่นะครับผมกับสูตรโบราณนะครับสำหรับ วันที่16นี้นะครับหวยก็จะออกนะครับวันตรงกันกับวันศุกร์นะครับผม สำหรับเลขสูตรโบราณนี้นะครับให้มาอาจจะมีเลข8เลข6เลข4เลข1เลข3เลข7และเลข0นะครับผมสำหรับนะครับก็จะเอามาเทียบนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมได้พิจารณากันนะครับว่าสำหรับเลขสูตรนะครับกับ เลขปฏิทินที่หลวงปู่นะครับให้มานี้ตรงกันไหมนะครับสำหรับเลขสูตรนะครับผมสูตรโบราณนี้นะครับก็ให้มาสำหรับในตารางนะครับก็ถ้าจับคู่นะครับก็จะมี617นะครับผม617หรือว่า413นะครับผมนี่ตามที่สูตรนะครับหรือว่าจะจับคู่ตัวที่ว่าอยู่นอกกรอบก็จะเป็น08หรือว่า80นะครับผมสำหรับนะครับหรือว่าตัวนะครับจะเอามาเทียบกันนะครับสำหรับปฏิทินของหลวงปู่นะครับกับสูตรโบราณนี้ ตรงกันตัวไหนนะครับก็จะมี เลข3นะครับผมเลข3เลข4นะครับผมแล้วก็เลข6นะครับผมแต่ตัวที่ตรงกันนะครับจะมี3 4 6นะครับผมหรือว่าตัวที่ว่าเป็นเลข4นี้หรือว่าอาจจะเป็นเลข1ก็ว่าได้นะครับเนาะ ก็ถือว่านะครับตรงกันใกล้เคียงกันนะครับผมหรือว่าสำหรับ ท่านไหนนะครับจะเอาสูตรโบราณนี้นะครับ เอาไป เสี่ยงโชคนะครับ ก็ สามารถนะครับเนาะสามารถ ตามต่อกันได้นะครับผมหรือว่านะครับตัวที่ตรงกันนี้นะครับก็จะมี นะครับสูตรโบราณกับปฏิทินของหลวงปู่นะครับก็จะเป็น 64 หรือว่า 30 นะครับที่ว่าตรงกันแบบตรงๆกันไปเลยที่ว่าจับคู่ให้นะครับหรือว่าช่างนุจับคู่ให้นะครับก็จะมี 64 แล้วก็ 30 นะครับ ต่อไปนะครับจะได้เอาปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับข้ามงวดเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับนะครับตัวเลข ในนะครับข้ามงวดก็มองกันง่ายๆนะครับผมก็จะเห็นนะครับ ตัวแรกนะครับอาจจะเป็นเลข 0 เลข 9เลข 2เลข 3 เลข 6 นะครับผมหรือว่าจะเป็นเลข 7 นะครับผมก็ได้นะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมนะครับผมมองเห็นเป็นตัวไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมทักทายกันได้นะครับว่าเห็นตัวไหนเป็นเพิ่มเติมนะครับ และก็นะครับนี่นะครับก็เป็นนะครับปฏิทินของหลวงปู่ข้ามงวด ต่อไปนะครับผมก็ ช่างนุนะครับจะขออนุญาตนะครับจับคู่เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับข้ามงวดก็3ตัวนะครับก็จะมี 936 230 036 และ 076 นะครับผมสำหรับ 3 ตัว ต่อมานะครับก็จะจับให้นะครับผมก็คือชุด 2 ตัวนะครับก็จะมี 93 23 26 96 36 20 30 06 07 76 และ 27 นะครับผมนี่ก็นะครับเป็นปฏิทิน ข้ามงวดที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต่อมานะครับผมจะได้เอา สูตรนะครับผมสูตรโบราณนะครับกำลังวันสูตรโบราณนะครับซึ่งวันที่1นะครับข้ามงวดนี้นะครับตรงกับวัน อาทิตย์นะครับผมก็นะครับเลขสูตรก็จะมี เลข 8 เลข 5 เลข 3 เลข 5 เลข 2 และเลข 6 นะครับผมแล้วก็อาจจะได้เอามาเทียบนะครับผมกับปฏิทินนะครับตัวเลขปฏิทินหรือว่า ตัวเลขให้โชคนะครับจากปฏิทินของหลวงปู่นี้ตรงกันกับตัวไหนนะครับผมก็จะมีนะครับผม เลข 3 เลข 2 และก็เลข 6 นะครับผม 326 นะครับผม หรือว่านะครับผมท่านผู้ชมนะครับหรือว่าจะเอาสูตรโบราณนี้นะครับเอาไป เสี่ยงโชคนะครับผมถือว่าเป็นแนวทางได้นะครับผมก็สามารถนะครับตัดเล่นนะครับ3ตัวตามตารางเลยนะครับผมก็จะมี 8 5 6 นะครับหรือว่า 3 5 2 นะครับผมนี่ ก็เป็นสูตรนะครับสูตรกำลังวันโบราณที่ได้เอามาเทียบเทียมนะครับกับ ปฏิทินของหลวงปู่ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้พิจารณากันดูนะครับผมในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันแล้วนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับงวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีชัย ถูกหวยร่ำรวยนะครับผมเพิ่มทรัพย์รับโชคตลอดปีและตลอดไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ